อ่ะดูลูกปืนกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น number นะคะ number ของลูกปืนคือ บี สามสองขีดหนึ่งศูนย์ ซี ห้า นะคะ ก็จะเป็นลูกปืนฝายางแบบนี้นะคะ ถ้าตัวที่ number ที่ตีใส่ลูกปืนตีตรงลูกปืนตรงนี้ก็คือ บี สามสองขีดหนึ่งศูนย์ นะคะ โอเค ตีเหมือนกันนะคะ ตรงปลอก ปลอกยางนี้นะคะ ปลอกยางเขาก็จะตีเบอร์เดียวกันทั้งสองด้าน สามสิบสอง มิลนะคะ วงใน ส่วนวงนอกอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง มิล ความหนาของลูกปืนนะคะ อยู่ที่ สิบเก้า มิลค่ะ เป๊ะๆนะคะตัวนี้